สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันแรก วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการนี้สภามหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตรแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะที่ทรงส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาค้นคว้าและวิจัยด้านทรัพยากรการเกษตรก่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงวิชาการและประเทศชาติ จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สิบสอง คน และศาสตราจารย์กิตติคุณจำนวน สี่ คน พร้อมทั้งพระราชทานรางวัลแก่ผู้ที่มีผลงานวิจัยดีเด่น กองทุนรัชดาภิเษกสมโภชจำนวน หก คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี ทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย รวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าบัณฑิตเมื่อออกไปดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงาน คงจะได้พบความจริงข้อหนึ่งว่าในชีวิตและการทำงานของคนเรานั้นย่อมมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้บ้างเป็นธรรมดา ปัญหาดังกล่าวหากปล่อยทิ้งไว้อาจลุกลามบานปลายออกไปจนเกิดความเสียหายร้ายแรงยิ่งขึ้นจึงจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติแก้ไขและระมัดระวังป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก ในการแก้ไขและป้องกันปัญหาให้ได้จริงนั้นมีปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่บุคคลจะขาดเสียไม่ได้คือสติความรู้ตัว คนที่มีสติย่อมรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรและมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นทำให้สามารถพิจารณาสาเหตุของปัญหาตามเป็นจริงและหาทางแก้ไขได้ทันท่วงที เมื่อแก้ปัญหาลุล่วงแล้วก็ประพฤติปฏิบัติการทุกอย่างด้วยความมีสติรู้ตัวอยู่เสมอทำให้ไม่ตั้งอยู่ในความประมาทไม่กระทำการผิดพลาดจนเกิดปัญหาต่อตามมาจึงเป็นการป้องกันปัญหาได้อย่างดีที่สุด หากบัณฑิตพิจารณาเรื่องนี้ให้เข้าใจชัดก็จะเห็นได้ว่าในสังคมของเรานั้นถ้าทุกคนมีสติรู้ตัวปัญหาสังคมก็คงเกิดขึ้นไม่มากนักและคงไม่ลุกลามใหญ่โตจนยากที่จะแก้ไข จึงขอให้บัณฑิตตั้งใจพยายามฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มีสติในการทุกเมื่อจะได้สามารถนำพาตนนำพาสังคมให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆและบรรลุถึงความเจริญมั่นคงได้โดยสวัสดี ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้วสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรองหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงร่วมงานเลี้ยงรับรองซึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตรแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและแสดงความยินดีแก่ผู้ได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวมทั้งผู้ได้รับพระราชทานกิตติบัตรศาสตราจารย์กิตติคุณ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรหอจดหมายเหตุแห่งชาติและพิพิธภัณฑ์แห่งชาติแห่งใหม่ที่กรุงเนปิดอร์เมืองหลวงสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอจดหมายเหตุแห่งชาติกรุงเนปิดอร์ นายตินหม่องจีรักษาการอธิบดี เฝ้าทูลละอองพระบาท หอจดหมายเหตุแห่งนี้สร้างขึ้นใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อรัฐบาลเมียนมาย้ายเมืองหลวงมาเนปิดอร์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การก่อสร้างอาคารยังไม่เสร็จสมบูรณ์ จึงเปิดทำการบางส่วนที่อาคาร เอ และ บี เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอกสารบางส่วนขนย้ายมาจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติที่กรุงย่างกุ้ง บางส่วนทำสำเนาต้นฉบับจริงมา หอจดหมายเหตุนี้เก็บรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆจากทุกกระทรวงและรัฐสภา สนับสนุนด้านเอกสารแก่กระทรวงต่างๆและรัฐสภา ตลอดจนทำงานวิจัย ค้นคว้าเอกสารให้หน่วยงานใช้ตามที่ได้รับการร้องขอ หอจดหมายเหตุแห่งชาติเมียนมามีเอกสารประวัติศาสตร์สำคัญสำคัญเก็บรักษาไว้เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอกสารประวัติศาสตร์ในช่วงที่พม่าอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้มาจากกระทรวงการต่างประเทศและภาครัฐทั้ง สิบสี่ แห่งทั่วประเทศ หอจดหมายเหตุแห่งชาติเมียนมาร่วมมือกับนานาชาติเช่นยูเนสโกเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการจัดเก็บรักษาเอกสาร เอกสารและสิ่งพิมพ์ต่างๆของหน่วยงานราชการจะจัดเก็บไว้ในส่วนของจดหมายเหตุสิ่งพิมพ์ส่วนหลักฐานประเภทไมโครฟิล์ม ไมโครฟิช เทป ภาพถ่าย ภาพยนตร์ และแผ่นซีดีที่มีคุณค่าทางจดหมายเหตุจัดเก็บไว้ในส่วนของ Non-Paper Archive ที่ห้องเก็บเอกสารอ้างอิงทอดพระเนตรเอกสารเก่าตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบหก มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ นางซานดาคิน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท พิพิธภัณฑ์แห่งชาติมีพื้นที่ราว แปดสิบแปด ไร่ ออกแบบให้เป็นอาคารชั้นเดียว อาคาร เอ เปิดให้บริการเมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้ ส่วนอาคาร บี ถึง อี ต้องก่อสร้างอีกหนึ่งปี ผู้เชี่ยวชาญชาวฝรั่งเศสออกแบบอาคารและการจัดแสดงนิทรรศการได้อย่างน่าสนใจ มีห้องจัดแสดงของขวัญที่ประธานาธิบดี ผู้แทนรัฐบาล รัฐมนตรี และข้าราชการระดับสูงของเมียนมาได้รับจากอาคันตุกะชาวต่างชาติในโอกาสต่างๆ ห้องแสดงวัตถุและซากดึกดำบรรพ์ไพรเมตและฟอสซิล ค้นพบในพื้นที่ต่างๆของเมียนมา เช่นฟอสซิลจากภาคอิรวดี และซากดึกดำบรรพ์จากถ้ำต่างๆในรัฐฉาน ซากสัตว์สมัยโบราณโดยเฉพาะส่วนฟันและขากรรไกรของช้าง จระเข้ ฮิปโปโปเตมัส ห้องแสดงโบราณวัตถุสมัยก่อนประวัติศาสตร์ยุคหิน จัดแสดงวัตถุโบราณจากถ้ำพาดาลิน วัตถุโบราณจากยุคนีโอลิธิก ห้องจัดแสดงโบราณวัตถุสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น แสดงเครื่องประดับทองคำและเงิน ศิลาจารึก ห้องจัดแสดงประวัติศาสตร์เมียนมาจำลองโบราณสถาน เจดีย์ วัด ภาพจิตรกรรมฝาผนัง อุโบสถในยุคพุกาม และวัตถุล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ ห้องจัดแสดงภาพจิตรกรรมโบราณจากเมืองต่างๆในเมียนมา เช่นภาพเขียนในถ้ำพาดาลิน และภาพเขียนของจิตรกรที่มีชื่อเสียงของเมียนมาอีกเป็นจำนวนมาก ห้องจัดแสดงศิลปะการแสดงทางวัฒนธรรมพื้นบ้านของเมียนมาอาทิ เครื่องดนตรี ชุดการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ หุ่นรามเกียรติ์ รวมทั้งหุ่นกระบอกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ รวมทั้งนิทรรศการเกี่ยวกับเมืองโบราณและวัตถุโบราณ ศิลาจารึกของกษัตริย์เมียนมา สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาใส่ใจและเห็นความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีการจัดงบประมาณให้จำนวนมาก รวมทั้งพยายามนำความรู้ปรับปรุงงานทางด้านเอกสารและพิพิธภัณฑ์ พยายามหาผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติมาแนะนำ ที่หอจดหมายเหตุแห่งชาตินอกจากการเก็บรักษาเอกสารต้นฉบับในรูปแบบต่างๆ ทั้งไมโครฟิล์ม ไมโครฟิช ภาพยนตร์ ภาพถ่ายและแผ่นซีดีแล้ว ยังนำเอกสารเก่าที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ พิมพ์เป็นรูปเล่มหนังสือหรือเอกสารเผยแพร่ สะดวกแก่ผู้อ่านไม่ทำให้ต้นฉบับจริงเสียหาย ส่วนที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติซากโบราณสิ่งของเครื่องใช้ที่ค้นพบในพื้นที่ต่างๆของเมียนมามีเป็นจำนวนมากจัดวางได้อย่างน่าสนใจมีความทันสมัยดึงดูดให้อยากเข้าไปศึกษาหาความรู้ รวมถึงงานด้านศิลปวัฒนธรรมการแสดงและการละเล่นที่บ่งบอกถึงความเป็นมาของชาติพันธุ์ต่างๆของเมียนมา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงเนปิดอร์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสุขภาพหนึ่งเดียวของ Global Risk Forum ครั้งที่ สาม ณ เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส
วันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปด นาที ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จยังศูนย์การประชุมเมืองดาวอส เพื่อทรงเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสุขภาพหนึ่งเดียว ของเวที Global Risk Forum ครั้งที่ สาม โดยมีนายวอลเตอร์อัมแมน ประธานและผู้บริหาร Global Risk Forum พร้อมด้วยนายทาซิอุส คาเวเซล นายกเทศมนตรีเมืองดาวอสเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้นายวอเตอร์อัมแมน ประธานจัดการประชุมสุขภาพหนึ่งเดียวของ Global Risk Forum ครั้งที่ สาม ได้กล่าวเปิดประชุมและถวายการต้อนรับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีอย่างสมพระเกียรติ เนื่องด้วยการประชุมสุขภาพหนึ่งเดียวของ Global Risk Forum ครั้งที่ สาม นี้ เป็นการประชุมประจำปีที่สนับสนุนและส่งเสริมแนวคิด รวมทั้งกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมในการหาแนวทางบริหารจัดการความเสี่ยงด้านสุขภาพที่มีความเกี่ยวข้องกับคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม ตลอดจนมีความเชื่อมโยงไปถึงความปลอดภัย และความมั่นคงทางด้านอาหารและการเกษตรกรรม รวมทั้งอุตสาหกรรมอาหารและยา ซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญหลายสาขาวิชา และองค์กรต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกเกือบ สามร้อย คน ให้ความสนใจแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ที่น่าสนใจ ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และการวิจัยซึ่งคาดว่าจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนในอนาคต โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงบรรยายถึงประเด็นสุขภาพของมนุษย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญในการพัฒนาที่ยั่งยืน
One of the main risk areas for sustainable development is human health. The goals of sustainable development can only be achieved in the absence of a high prevalence of debilitating communicable and non-communicable diseases, and where population can reach a state of physical, mental, and social well-being, unquote. Contamination of water, air, and food, as well as effect on climate, contribute to an unprecedented burden of disease, of which chronic non-communicable diseases are increasing concerns in both developed and developing countries. Cardiovascular diseases account for most N C D deaths, seventeen point five million people annually, followed by cancers with eight point two million deaths, respiratory diseases with four million deaths, and diabetes with one point five million deaths. The International Agency for Research on Cancer, W H O or I R, estimated that globally there were fourteen point one million new cancer cases and eight point two million cancer deaths in two thousand twelve. W H O projects that by the year two thousand twenty-five, there will be nineteen point three million cancer-related deaths worldwide. The incidence of many types of cancer is on the rise.
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเปิดและร่วมการเสวนาวิชาการในโอกาสครบรอบ ห้า ปีข้อกำหนดกรุงเทพ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังโรงแรมพลาซ่าแอทธินีรอยัลเมริเดียนทรงเปิดและร่วมการเสวนาระหว่างประเทศเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติที่ดีและการถอดบทเรียนในการอนุวัตข้อกำหนดกรุงเทพซึ่งสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยจัดขึ้นในโอกาสครบรอบ ห้า ปีข้อกำหนดกรุงเทพเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความสำเร็จตลอด ห้า ปีรวมทั้งความสำคัญ บทบาท และแนวทางการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ องค์กรระหว่างประเทศและนักวิชาการที่จะร่วมมือในการบริหารจัดการเรือนจำหญิงและบำบัดฟื้นฟูผู้กระทำความผิดหญิงตลอดจนสร้างความตระหนักและการมีส่วนร่วมของสาธารณชนในการให้โอกาสอดีตผู้กระทำผิดเป็นคนดีกลับเข้าสู่สังคม จากนั้นทรงร่วมอภิปรายและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ทรงคุณวุฒิจากต่างประเทศในหัวข้อแนวโน้มและความท้าทายในการอนุวัตข้อกำหนดกรุงเทพในบริบทระหว่างประเทศโดยทรงยกประสบการณ์ของประเทศไทยว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาจำนวนผู้ต้องขังหญิงในหลายประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและประเทศไทยก็ไม่ต่างกันจำนวนผู้ต้องขังหญิงในไทยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากประมาณ สองหมื่นสี่พัน คนเป็น สี่หมื่นสี่พัน คน พร้อมกันนี้ทรงฟังการอภิปรายในหัวข้อการเสริมสร้างบทบาทขององค์กรระหว่างประเทศและองค์กรอิสระในการส่งเสริมการปฏิบัติที่ดีที่ตระหนักถึงความอ่อนไหวทางเพศต่อผู้ต้องขังหญิง ซึ่งข้อกำหนดกรุงเทพหรือข้อกำหนดสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงและมาตรการที่มิใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำความผิดหญิงเป็นมาตรการสากลที่รัฐบาลไทยเป็นผู้ยกร่างเพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำซึ่งมีความต้องการพื้นฐานแตกต่างจากผู้ชาย โดยกระบวนการพัฒนาข้อกำหนดนั้นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงมีบทบาทหลักทั้งในส่วนของการกำหนดกรอบแนวคิดการพัฒนาเนื้อหาและการผลักดันจนได้รับการยอมรับจากนานาประเทศในเวทีการประชุมสหประชาชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นอกจากนี้ข้อกำหนดกรุงเทพยังให้ความสำคัญกับมาตรการทางเลือกที่ไม่ใช่การคุมขังเช่นการคุมประพฤติซึ่งทรงเน้นย้ำว่าข้อกำหนดกรุงเทพเรียกร้องให้มีการใช้มาตรการทางเลือกอื่นนอกจากการคุมขังที่คำนึงถึงความแตกต่างทางด้านเพศสภาพรวมถึงประวัติของผู้กระทำผิดหญิงที่อาจเคยตกเป็นเหยื่อความรุนแรงหรือเป็นผู้มีบทบาทในการเลี้ยงดูบุตรซึ่งการจำคุกนั้นจะส่งผลร้ายอย่างรุนแรงต่อสวัสดิภาพของเด็กด้วย วันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ซึ่งทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการนำความรู้จากที่ทรงศึกษาด้านจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ไปใช้ในการอนุรักษ์โบราณสถานที่สำคัญเพื่อรักษาไว้เป็นมรดกแก่แผ่นดิน พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงมีความสนพระทัยในด้านศิลปะมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วทรงนำความรู้มาสร้างประโยชน์ในโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารปฏิบัติธรรมและปรับภูมิทัศน์วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ชุมชนใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ ผลงานที่ทรงออกแบบนั้นเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะไทยแบบร่วมสมัยแต่คงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของศิลปะล้านนาเอาไว้ ด้วยทรงมุ่งมั่นที่จะใช้ความรู้ความสามารถที่ทรงศึกษามาปฏิบัติเพื่อเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนาของชาติให้เจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้ยังทรงรับสนองพระดำริพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสในโครงการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดหนองน้ำขุ่นอำเภอแกลงจังหวัดระยอง โดยทรงออกแบบดำเนินการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารวัดและการตกแต่งภายในให้งดงามแฝงไปด้วยข้อคิดคติธรรมคำสอนที่มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องราวตำนานพุทธประวัติในรูปแบบจิตรกรรมร่วมสมัยที่เข้าใจง่ายทั้งทรงออกแบบจัดสร้างพระแม่ธรณีบีบมวยผมพร้อมฐานแท่นที่ตั้งเทวาลัยที่ประดิษฐานที่แวดล้อมด้วยพันไม้ดอกไม้ประดับมงคลเหมาะสำหรับเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้และแหล่งท่องเที่ยวควบคู่กันไป ภาพที่ทรงมุ่งมั่นทำงานอย่างจริงจังเป็นที่คุ้นตาของราษฎรในชนบทและเป็นที่ชื่นชมแก่ผู้พบเห็นอย่างยิ่งเกิดเป็นภาพลักษณ์ที่ดีแก่คนรุ่นใหม่ให้เห็นคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมไทยและพร้อมที่จะร่วมสืบสานไว้เพื่อให้เป็นมรดกของชาติสืบไป
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระยอง วันนี้ที่โรงเรียนชุมชนบ้านทับมาตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่โดยนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์กรรมการบริหารและประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์พร้อมด้วยคณะจากส่วนกลางและกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดระยองนำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยจำนวน หนึ่งพัน ครัวเรือนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนเนื่องจากน้ำจากคลองมาบข่าตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาได้ไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่ตำบลทับมาและตำบลเนินพระอำเภอเมืองเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาโดยระดับน้ำสูงกว่า หนึ่ง เมตรปัจจุบันระดับน้ำได้ลดลงแล้วเหลือเพียงในจุดที่อยู่ต่ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดฝึกอบรมผู้ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพดูแลผู้ปลูกผักอินทรีย์วิถีพอเพียงเพื่อนพึ่งพาวันนี้ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนพึ่งพายามยากตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุโปรดให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์เปิดการฝึกอบรมผู้ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพดูแลผู้ปลูกผักอินทรีย์วิถีพอเพียงเพื่อนพึ่งพาในโครงการชวนเพื่อนปลูกผักอินทรีย์วิถีพอเพียงถวายพ่อหลวง แปดสิบแปด พรรษาที่น้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนหรือเป็นอาชีพเสริมโดยมีผู้เชี่ยวชาญมาถ่ายทอดวิธีการปลูกผักอินทรีย์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือซึ่งได้รับความร่วมมือจากโครงการอินเทอร์เน็ตเปลี่ยนชีวิตที่จะช่วยให้ผู้ฝึกอบรมและผู้สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถเข้าใจและปฏิบัติตามได้เป็นอย่างดีโดยมูลนิธิสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักที่ปลูกแล้วสามารถรับประทานได้ภายใน สิบถึงยี่สิบ วัน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ